กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ติดตาม สิบเอ็ด มาตรการเร่งด่วน ประสานความร่วมมือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นพิษ PM สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งการจัดการไฟในป่า ไฟในพื้นที่เกษตรกรรม และการควบคุมฝุ่นละอองในเมือง สิบเอ็ด มาตรการเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควบคุมพื้นที่เสี่ยงต่อการเผา สิบเอ็ด ป่าอนุรักษ์ สิบ ป่าสงวนแห่งชาติ สอง กำหนดเงื่อนไขอนุญาตการเผา บริหารจัดการการเผาพื้นที่การเกษตร สาม นำระบบ จี เอ พี PM สองจุดห้า ฟรีมาใช้ในการปลูกอ้อย ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สี่ สนับสนุนเครื่องจักรกลให้เกษตรกร เพื่อนำไปจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร และมาตรการไม่รับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบ ห้า นำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร มาแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ และจัดตั้งศูนย์รับซื้อวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หก เพิ่มเงื่อนไขการเผาในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร ในการนำเข้าส่งออกสินค้า เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน เจ็ด พิจารณาสิทธิประโยชน์ แรงจูงใจ เพื่อให้เอกชนร่วมแก้ไขปัญหา PM สองจุดห้า แปด ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ตามมาตรฐาน ยูโร ไฟว์ เก้า การลดปริมาณฝุ่นละอองจากรถบรรทุก รถยนต์ รถจักรยานยนต์ โดยเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสภาพรถยนต์ประจำปี และการตรวจจับควันดำ สิบ ลดปริมาณฝุ่นละอองจากโรงงานอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง และ สิบเอ็ด กำหนดหลักเกณฑ์การประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน